ฝรั่งฝั่งโขงสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า สวยงามขนาดมันจ้ะ ผักตั๊กแตน พุ้นน่ะ งามแท้งามว่า เก็บผักตั๊กแตน งามคักงามเลย
งามสูงมาเลย
งามคักงามแน่ เพิ่นยังอีก
มีอีกบ่
มี ยังบ่หมด
หาเบิ่งอีกเด้อ นี่เด้ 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 โอ้
เดี๋ยวบ่เห็น
พุ่น
ย่างกาย ได้กำบักใหญ่หนึ่งเนาะ
กับตำบักหุ่งพอดี
กับตำบักหุ่งพอดีอิ่มเนี่ย ซ้ำนี่ บ่ได้เอาถุงมาใส่เลย ไป จะเบิ่งอันนั้น สตรอเบอรี่จ้ะ สตรอเบอรี่ป่า ลงไปเก็บแม่ นี่สตรอเบอรี่ป่า สตรอเบอรี่ป่าน้อย นี่ใส่เบิ่งดู เออ นี่สตรอเบอรี่อีหลีเด้อจ้ะ นี่ของแท้ เออ สตรอเบอรี่ของแท้
โอ้ย
สตรอเบอรี่เน่าหั้นเด้ ลงลุ่มหั้นเด้ เป็นแถวเลยจ้ะ แค่ทางหน่วยน้อยน้อยจ้ะ หน่วยน้อย ปะ ไปพี้อีก พี้ <laughs> พี้จ้ะ พี้ เพื่อน เออ เอาเก็บ เก็บ สตรอเบอรี่จ้ะ ไหนมาเบิ่งดิ สตรอเบอรี่ป่าสวยงาม นี่จ้ะ เห็นปะ ยางบักงามเลย สตรอเบอรี่ป่า พี่แดงๆ เต็มอยู่พี่ มันเน่าบ่ อันถืกฝนเนาะ เด็
เออ แมงเจาะ
นี่จ้ะ อ๋อ มันอันนั้น มันแมงเจาะ มันนั่น
เออ มดแมงเจาะ
มันถืกฝนแน่ มันก็เลยมดแมงอยากเจาะไง
มันสุกแล้วเด้
มันสุก เด้ มันสุกหลาย สุกคัก เด้ แดงเต็มต้น ต้นน้อยๆ จ้ะ หน่วยมันน้อย เหลียวบ่ค่อยเห็นดอก มันน้อย ปะลอดแปดแลดอยู่ เต็มเลย พุ่น โอ้ หน่วยนี้คืองามแท้ แดงแปดแลดอยู่พุ่น ใจมาโซดู โอ้ งามแท้งามว่ะนะ สตรอเบอรี่ป่าเด้อจ้ะ เอาใส่ลูกนี่ เอาขึ้นมาเบิ่งดู ลูกนำเจ้าจับอยู่นี่ นี่จ้ะ สตรอเบอรี่ป่าจริงๆ จ้ะ หมดแล้ววะ จ้ะ
แถวไป
พี่ มา เป็นแถวเลยจ้ะ มันมีเป็นแถวมาเลย นี่ โอ้ ต้นนี้สามดอกนี่ สามอัน สามเม็ด
โอ้ย มดแมงเจาะแล้ว
มดแมงเจาะเบิด เอาบ่ได้
อันนี้ยังบ่สุกคัก
อ๋อ นี่ยังบ่สุก พี่เด้อ เดี๋ยวบ่เห็นเด้อจ้ะ มันต้องหยิบขึ้นมา มันจังสิเห็นจ้ะ มันน้อยหลาย นี่ โอ้ มันน้อยหลาย เบิ่งอยู่มือเอาจ้ะ เบิ่งอยู่ต้นเหลียวบ่เห็นจ้ะ มันน้อย <laughs> แล้วละวะ พูน มันเป็นแถวไปตาม
แถวยาว
คลองน้ำไปจังซี่จ้ะ ขึ้นมา
เอาได้
ได้ซ้ำนี่จ้ะ ซีมอีกต่างหาก แซ่บบ่ เออ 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 ยุง โอ้ย ยุงกระดูดเลือดคัก คุณน่ะ ซาวไปกะ ไป ขอบคุณค่ะ